You know I'm gonna get.
โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG Mobile นะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%นะครับพิมมีร้านมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือ Richman Shop นะครับผมใช้เพียงแค่เลข ID และชื่อตัวละครในการเติมนะครับเพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยทางร้านนะครับผมมีโปรไฟลุกนะครับเติม UC คุ้มๆเลยนะครับผมเดี๋ยวคิมจะแปะลิงก์เติม UC ไว้ใต้ description นะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ย RP Season 16 เข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากเติม RP นะครับเติมได้ที่ Richman Shop ได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดอินเทอร์เน็ตนะครับคิมแนะนำเป็น Net 2 Super Fiber นะครับจะมี QR code สแกนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจาก OR96 นะครับ
บนมี
เบอร์สองยิงเก่งจังอะ
จริง หรือว่าจะเป็นพี่วอลแอบปลอมตัวมามีคนครับผม
โอ้โหมีคนครับผม
เอาอีกแล้ว
ใจเย็น
กูเกลียด M16 ว่ะ
ลองดู
เฮ้ย
ช่วยด้วยตีนมาแล้ว
ของ
เมกูขอสักลำหนึ่งดิ
ความไวเป็นเรื่องของปีศาจถามไอ้ตัวดู
ไอ้เหี้ย
โดนตะบ้อกูเนี่ยโดนตะบ้อ
ว่าเบอร์สองพี่เขาเอาหมดอะ
ได้มีรีบเนี่ย
เฮ้ยปลาหมึกแปลงร่างเลยอ่ะ
ชุดขาวเท่ว่ะ
ถอยดิแม่งถอยดิ ไม่มีเลือด ไม่ได้
ระวังนะ อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
โอ้ยเก่งไปป้า
อุ้ย เขาซ้อนกูได้เร็วมากไม่งั้นกูจะตาย
มึงมันเก็บของเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยว ไปแล้วจ้าจ้า
แต่เอาอีกมันเป็นชั่วโมงจริงอะ เย็ด
อีกเอออีก
10 นาทีตาย300 อีก
ไม่เรียบร้อยแล้วฟาร์มไม่เกิดแล้ว
กูชอบแบบนาตยาเกาะเกิดใช่ไหม
ไอ้เชี่ย อะไรนะเนี่ย
เกาะเกิด ใช่ไง เพราะว่ากูตายบ่อย
เฮล
ปาล์ม มึงห้ามตายมึงต้องวิ่งสับตีนหมาเลย
I got supplies.
ขอบคุณค่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
ปาล์มอย่าตาย
ไอ้ปาล์ม
มึงต้องรอดมาให้ได้นะโอ้โห500
ทำไมมันอยู่ไกลเพื่อน
ฮะ
แม่งไปฟาร์มอยู่คนเดียวเลย
ไปฟาร์มอยู่ชายแดนเหรอวันเนี้ย
นี่ บอท
มึงเขาปล่อยให้กูยิง
เหมือนพี่คนนั้นไง ไอสัตว์ไม่เคยรู้จักกันนะเว้ยแต่บอกว่าเอ้ยพี่พอดแบบไม่ได้ให้คนนี้ยิงเลย
<laughs> ไม่แล้วที่มึงบอกว่าถ้า
เขาบอกกูว่าอะไรปะ ลืมให้กูยิงถ้าเกิดเป็นบอทแล้วให้กูยิง
ไม่
แน่นอน
ไม่แล้วมันมีอีกอันหนึ่งที่มึงบอกว่าถ้าคิวได้3ตัวขึ้นไปอ่ะ
ไม่จริงๆอ่ะพี่แบงค์ต้องไปบนแล้วคิวเดอร์มันต้องมาล่างใช่ไหม
ใช่ไหม แม่งวิ่ง
มาแล้ว
นั่น ละ
Form up on me.
นั่นแน่เลย
เอาอีกแล้ว ว่าแต่อยู่ตรงไหนอ่ะ
Watch out!
มึงมีคนจะเล่นด้วยว่ะกูปฏิเสธไป
อยู่ชั้นสอง
แต่มึงกดตกลงไงปาล์มเพื่อน
ขวาก็มีเด้อ
อุ๊ยอุ๊ย
ได้บนโดนสอง
เราอ่ะกูยังไม่เจอใครเลยสัตว์ รำคาญอีสัตว์ บอกอาจารย์
โอ้ย
อ๋อไอ้ไบค์ตัวที่มันอันติเป็นซุปเปอร์ไซย่านี่มา
โอ้ย เข้าอ่ะ
ตุ่ม
ตายเลยว่ะไอตัวนั้นอะ
กูไม่เห็นสักคน
อ๋อมันน็อกอยู่นี่ว่ะ
เอา กูฝา
โอ้มึงเจ้ามากระโดดกูเลยละมัน
น รู้มันกูดาวนานนะ
มึงมีคนยิงกูจากขวากูเห็นแล้วมันกำลังจะขึ้นเขา
โอ้ป่านเนี่ยถ้ามีระเบิดได้คิวแล้วเนี่ย
ยังไงมันก็แพ้นะ
โอ้
Marked a location.
ต้องหลับตาข้างหนึ่งนะคะ
ปาดมึงต้องคิวเยอะเหมือนเบอร์สองถึงกูจะให้เล่น
Watch out!
กูเจอแล้ว
โอ้กูคิวเป็นร้อย
มันนอนอยู่เว้ย
คุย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 
เบอร์สอง
โอ้โหไอ้สัตว์
มันอยู่ไหนแนน
มันอยู่ตรงหินเว้ย
Watch out!
มึงต้องมาช่วยกู น้องมอคค่า กูอยู่หน้ามึงนี้ น็อกนี้
เดี๋ยวเพื่อน เออ ตัวนึงอีกตัว
สวย อุ้ย
หายแล้ว
มอตอส เออ
ได้อยู่ได้อยู่ได้ ได้อยู่ครับ
อุ้ยปิดไฟแอบจุ้มกันแน่เลย ไหนตามียาตามียาอยู่นี่ ผู้ชายสองคน
ยังอยู่
อ๋อยังอยู่บนนู้นเหรอ
มึงมันนอนอยู่อีดอก
Marked a location.
ใช่ใช่
สาหัสเลยกู ไม่รู้จะรีบขึ้นไปทำไม
ว่าสีเดียวไม่อยู่นะ
มันไม่เห็นเลยมันเป็นเนินอับ แต่มันก็ลง
โอ๊ย น็อก
มึงมันคมอยู่นะ
เออจริงมึง เชสสู้เบอร์สองไม่ได้หรอกวายวายวาย วาย
อีกหนึ่งตัวอีกแยะ
ไอ้เหี้ยจ้ะ
อันนี้ลงมานี่มารับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวได้โจ๊กเกอร์นะ
ไหวเลย
สวย
เหมือนตอนนั้นอะ นั่นน่ะ อ้าว โอ้โหกูภาพกูเก่ง